บัตรคนจนได้เฮ รัฐแจกเงินเพิ่มอีกแล้ว แจก 3 เดือนเริ่มเดือนตุลาคม 2567 ได้เพิ่มคนละเท่าไหร่ดูด่วน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจน ซึ่งทางกระทรวงพลังงานกำลังเร่งดำเนินการนำเสนอ เพื่อช่วยค่าน้ำมันสำหรับผู้ที่มีบัตรคนจนจำนวน 120 บาทต่อเดือนหลังน้ำมันราคาแพง โดยมีรายละเอียดดังนี้ น้ำมันราคาแพงรัฐเล็งช่วยค่าน้ำมันในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนจำนวน 120 บาทต่อคนต่อเดือน เป็นเวลา 3 เดือน เริ่มเดือนตุลาคม 2567 นี้ เมื่อวันที่ 28 มิถุนายน 2567 นายวีรพัฒน์ เกียรติเฟื่องฟู ผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและแผนพลังงาน ในฐานะฝ่ายเลขานุการกบง.และโฆษกกระทรวงพลังงานเปิดเผยว่า ตอนนี้ราคาขายปลีกน้ำมันกลุ่มเบนซินในประเทศปรับตัวสูงขึ้น และมีแนวโน้มทรงตัวในระดับสูงอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งปี 2567 ทำให้ประชาชนประสบปัญหาภาวะค่าครองชีพ ดังนั้นเพื่อบรรเทาผลกระทบเรื่องราคาน้ำมัน ทางเราจึงคิดช่วยเหลือผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งถือเป็นกลุ่มเปราะบาง โดยกบง.ได้มีมติเห็นชอบในหลักการ และมอบหมายให้กรมธุรกิจพลังงานหารือกระทรวงการคลัง สำนักงบประมาณ และหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้อง เพื่อเสนอเรื่องขออนุมัติหลักการจากคณะรัฐมนตรีต่อไป โดยรูปแบบการช่วยเหลือ จะให้สิทธิช่วยเหลือค่าน้ำมัน 120 บาทต่อคนต่อเดือน เป็นระยะเวลา 3 เดือน ตั้งแต่เดือนตุลาคมถึงธันวาคม 2567 ซึ่งหลังจากนี้จะมีการพิจารณารายละเอียดมาตรการตามขั้นตอน ข้อกฎหมายระเบียบที่เกี่ยวข้อง รวมถึงประชาสัมพันธ์รายละเอียดความคืบหน้าต่อไป